สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูกุ้ง ทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ให้พ่อบ้านทำครัวให้ กำลังเอาขี้ออกนะคะ กำลังแล่ แกะแล้วนะคะ แกะแล้ว แกะอย่างนี้ แกะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ก็กำลังจะเอาขี้เอาไส้ออก วันนี้ทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะคะ <coughs> ยายหล่อนไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอนแรกเนาะแกะกาบกุ้งเปลือกกุ้งออก นี่ค่ะ เตรียมไว้แล้วค่ะ กระเทียมกลีบเล็กนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูหั่นนะคะพริกแดง ยายหล่อนใช้พริกแดงสดนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแกะกุ้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เอ้ยระวังมือ <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ ตรงหัวนะคะ ตรงหัวกุ้งนะเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เอาออกนะคะ อย่ากินนะคะ ให้ดึงออกแล้วก็ไส้ตรงนี้ด้วย ค่ะ ไส้ตรงนี้ด้วยนะคะ ดึงออกนะคะ ดึงออกอย่างนี้ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดู โอ้ยหวาดเสียวมีด นี่ค่ะ ตรงหัวมันนะคะ มันจะเป็นเยื่อๆเนี่ย ตรงหัวกุ้งนะคะอย่ากินนะคะ ให้ดึงออก ตรงหางมันด้วยเนาะมันจะเป็นปุ่ม ดึง นี่แหละ ต้องเอาออกนะคะ ถ้าไม่เอาออกมัน จะอะไรนะ มันจะเมาเนาะ เวลาเรากินแล้วมันรู้สึกว่าเคี้ยวไม่ค่อยสะอาดเนาะเราต้องดึงออก ดีกุ้งมันกินอาหาร เอาออก นี่นะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ เนี่ยผักชีไทยนะคะ ต้นหอม เตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมหั่นพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวยายหล่อนเตรียมเอาไว้ก่อนนะ อันนี้แกะอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ แกะกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะมาล้างเกลือค่ะ ทีนี้ยายหล่อนจะเอาเกลือมาล้างนะคะ ล้างเกลือ <coughs> ยายหล่อนจะล้างเกลือนะคะ ล้างเอาเกลือ นี่ค่ะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้ากุ้งเยอะก็ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่ง กุ้งกิโลหนึ่งก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ล้างค่ะ คลุกแล้วก็ไปล้างออกค่ะทีนี้
นี่ค่ะ ล้างออกแล้วนะคะ ใส่กระชอนนะคะ ใส่กระชอนแล้วก็ล้างน้ำ
บางคนก็เอาโซดานะคะ โซดา จัดกุ้งก่อนนะคะ เตรียมตัว เรียงกุ้งก่อนนะคะ น้ำปลานะคะ วิธีปรุง พริกขี้หนูที่เตรียมไว้นะคะ พริกขี้หนูกับกระเทียม นี่พริกขี้หนูกับกระเทียมนะคะ หอม ต้นหอมผักชี อันนี้ชูรสนะคะ ชูรสใส่นิด คลุก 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 เอ้ย ทำไมไม่มีน้ำปลา พอ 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 อ่ะ คลุก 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 มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวใส่ประมาณลูกหนึ่งนะคะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว น่าอร่อยจังเลย ทำเสร็จแล้วค่ะ ทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ สูตรนี้สูตรยายหล่อนทำกินประจำนะคะ อย่างนี้นะคะ บางทีก็ตำพริกค่ะ ตำให้ละเอียดเนาะ อันนี้หั่น อันนี้หั่นนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ เป็นชิ้นๆ นะคะ แล้วก็มีผัก มีผักนะคะ ต้นหอมผักชี มา มาค่ะ มากินกับยายหล่อนนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ ยายหล่อนขอบคุณค่ะ